ดีนะคะ สวัสดีเช้าวันเสาร์นะคะ เช้าวันหยุดนะคะ สวัสดีค่ะ พี่เอ๋เอาแพคตินัมมาทักทายนะ แพคตินัมพี่เอ๋ขอนำเสนอที่หนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะสำหรับแพคตินัมนะ แพคตินัมหนึ่งร้อยแปดสิบบาทค่ะ ส่งพร้อมกระถางนะ ต้นนี้มหานครนะคะ มหานครพี่เอ๋ขอนำเสนอที่ หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ มหานครความใหญ่ๆนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ ใส่ในกระถางหน้าสิบเอ็ดหรือสิบสองนิ้วได้เลยนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบต้นนี้เป็นบัลลังก์ทับทิมนะคะ บัลลังก์ทับทิมพี่แอ๋วขอนำเสนอที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ บัลลังก์ทับ ทับทิมฟอร์มใหญ่นะ ไม้ สิบกว่าใบนะคะสิบสอง สิบสามใบนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ บัลลังก์ทับทิมนะ ต้นนี้เป็นฟิโลดาบเงินนะคะ ฟิโลดาบเงินพี่แอ๋วขอนำเสนอที่ หกสิบบาทนะคะ ฟิโลดาบเงินหกสิบบาทนะคะหกสิบ ต้นนี้เป็นลักกี้นะคะลักกี้นะลักกี้ฟอร์มนี้พี่เอาขอนำเสนอที่แปดสิบบาทนะคะลักกี้แปดสิบต้นนี้คือสุขเสมอนะคะ เป็นไม้ตระกูลดิฟเฟนนะสุขเสมอนะคะ สุขเสมอพี่เอาขอนำเสนอที่แปดสิบบาทนะคะแปดสิบบาทนะคะสำหรับสุขเสมอนะคะ ส่งให้พร้อมกระถางนะต้นนี้เป็นฟิโลพารากอนนะฟิโลพารากอนนะ หน้ากันหน้าใบน้องก็จะคล้ายๆมังรูปมังกรนะคะฟิโลพารากอนนะพี่เอาขอนำเสนอที่แปดสิบนะฟิโลพารากอนแปดสิบบาทค่ะต้นนี้อัญมณีสามสีนะคะ อัญมณีสามสีนะพี่แอ๋วขอนำเสนอที่ หนึ่งร้อย แปดสิบบาทนะคะ ฟอร์มกอนะ อัญมณีสามสีนะคะ อัญมณีสามสีฟอร์มกอนะคะหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะหนึ่งร้อยแปดสิบต้นนี้เป็นลูกไม้นะคะ ลูกไม้ฟอร์มนี้พี่แอ๋วขอนำเสนอที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ลูกไม้ต้นนี้คืออาลาดินนะคะอาลาดินพี่แอ๋วขอนำเสนอที่ หนึ่งร้อยยี่สิบนะคะอาลาดินหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนี่สวยมากเลยนะคะ ต้นนี้นะน้องมีชื่อว่า พิงค์ปานามานะคะพิงค์ปานามานะคะพิงค์ปานามาฟอร์มนี้นะพี่แอ๋วขอนำเสนอที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะพิงค์ปานามาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะฟอร์มกอนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบแดงแบบฉ่ำๆเลยนะคะ แดงแบบฉ่ำเลยต้นนี้นะ ที่เห็นขาวๆก็คือพี่แอ๋ว กันเชื้อราให้เขานะคะ เอาปูนขาวอะค่ะโรยๆกันเชื้อราให้นะต้นนี้นะพี่เอาให้ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะสำหรับสุขสมใจปองนะ มีหน่อออกมาแล้วด้วยนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ สุขสมใจปองนะคะ ฟอร์มใหญ่นะคะ ใบใหญ่เลย สีแดงแบบสดเลยนะคะ แล้วก็มีหลอดใหม่ออกมาเนี่ยค่ะ มีหน่อสองสามหน่อแล้วนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ สุขสมใจปองนะคะ ต้นนี้เป็นประกายเพชรนะคะ ประกายเพชรต้นนี้พิเศษนะ มีฮาร์ปเนี่ยใบนี้มีฮาร์ปด้วยนะ ประกายเพชรฟอร์มนี้นะพี่อยากขอนำเสนอที่หนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ ประกายเพชรนะ ประกายเพชรหนึ่งร้อยยี่สิบบาท ต้นนี้สีสวยมากเลยนะคะ ต้นนี้สีสวยนะ น้องมีชื่อว่าสมบูรณ์พูนสุขนะคะ สมบูรณ์พูนสุขฟอร์มนี้นะพี่เอ๋ขอนำเสนอที่หนึ่ หนึ่งร้อยห้าสิบนะ สมบูรณ์พูนสุขหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต้นนี้ก็ลายใบสวยนะคะ สีชมพูแต้มเขียวนะคะลำต้นสีค่ะสีชมพูอ่อนนะคะ ขาวอมชมพูนะคะต้นนี้นะน้องมีชื่อว่าสำเภาทองนะคะพี่แอ๋วขอนำเสนอที่แปดสิบบาทนะสำเภาทองแปดสิบบาทนะคะ ต้นนี้นะคะน้องมีชื่อว่าซุป อัญมณีแดงนะคะ อัญมณีแดงฟอร์มนี้นะ ฟอร์มกอใหญ่นะพี่แอ๋วขอนำเสนอที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ อัญมณีแดงหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะต้นนี้เป็นประกายเพชรนะ ประกายเพชรฟอร์มใหญ่อีกต้นหนึ่งนะคะ พี่แอ๋วขอนำเสนอที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ ประกายเพชรหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบต้นนี้เป็นอัญมณีสามสีนะคะ เออโทษค่ะต้นนี้เป็นเพชรสามสีเรียกผิด ต้นนี้เพชรสามสีนะคะ เพชรสามสีหรือว่าเศรษฐีเฮินถังนะคะ พี่แอ๋วขอแบ่งปันฟอร์มนี้นะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบนะ อัญมณีเพชรสามสีนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบค่ะต้นนี้ก็น่ารักนะคะ สวยมากเลยสีฉ่ำๆเลยนะคะ หวานแบบฉ่ำๆเลยนะคะต้นนี้น้องมีชื่อว่าสมบัติสยามนะคะ สมบัติสยามฟอร์มนี้พี่แอ๋วขอแบ่งปันที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะ สมบัติสยามหนึ่งร้อยแปดสิบค่ะต้นใหญ่ฟอร์มใหญ่นะคะ แล้วก็ลายใบสวยมากเลยนะคะ น้องมีชื่อว่าหยกเศรษฐีนะคะหยกเศรษฐีฟอร์มนี้นะพี่แอ๋วขอแบ่งปันที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะหยกเศรษฐีหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะหยกเศรษฐีสวยมากเลยนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต้นนี้ก็สวยนะคะ สวยต้นนี้เป็นลูกไม้ซูซานนะต้นนี้พี่แอ๋วขอแบ่งปันที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเช่นกันนะฟอร์มใหญ่นะเต็มเต็มกล้องเลยนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบต้นนี้ก็สวยนะคะต้นนี้ลายใบสวยใบออกประกายสีทองเรือๆเลยนะคะเขียวเขียวทองเลยนะคะ ต้นนี้พี่แอ๋วขอนำเสนอที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะเป็นลูกไม้เช่นกันนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะสมใจปองฟอร์มนี้นะต้นนี้นะพี่แอ๋วขอนำเสนอที่หนึ่งร้อยยี่สิบนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะสุขสมใจปองนะลายสวยมากเลยนะคะต้นนี้นะ นะลายสวยนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะสำหรับสุขสมใจปองนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบต้นนี้คือซูซานนะคะซูซานฟอร์มนี้นะพี่แอ๋วขอแบ่งปันที่หนึ่งร้อย แปดสิบบาทนะคะซูซานฟอร์มใหญ่นะคะฟอร์มสวยมากเลยนะคะหนึ่งร้อยแปดสิบต้นนี้สวยมากๆเลยนะคะ กระดูกแดงนะพื้นใบออกสีประกายทองเลยนะคะสีส้มทองเลยนะคะต้นนี้น้องมีชื่อว่าทองสำราญนะทองสำราญพี่แอ๋วก็นำเสนอที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะทองสำราญหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต้นนี้เป็นเศรษฐีรวงข้าวนะคะเศรษฐีรวงข้าวดูฟอร์มนี้นะพี่แอ๋วขอนำเสนอที่ แปดสิบบาทนะคะแปดสิบนะเศรษฐีรวงข้าวแปดสิบบาทต้นนี้ก็เป็นไม้สวยอีกต้นหนึ่งนะคะน้องมีชื่อว่าเศรษฐีบุญมากนะเศรษฐีบุญมากฟอร์มนี้พี่แอ๋วขอนำเสนอที่หนึ่งร้อยแปดสิบนะเศรษฐีบุญมากหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะเป็นไม้ค่อนข้างหายากนะคะไม้ตระกูลช้างอ่ะนะคะแต่ใบก็จะแข็งกว่านะคะหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะเศรษฐีบุญมากนะคะ ออกสีส้มเลยนะคะต้นจริงสีส้มนะคะ ต้นนี้ก็เป็นไม้สวยนะคะต้นนี้สวยนะมีหลอดใหม่ออกมากำลังจะบานด้วยนะคะต้นนี้นะน้องมีชื่อว่าเศรษฐีอ่างทองนะเศรษฐีอ่างทองพี่อยากขอนำเสนอที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะเศรษฐีอ่างทองนะหนึ่งร้อยแปดสิบบาทค่ะนี่สวยมากเลยนะคะลายด่างขาวแบบนี้น้องมีชื่อว่าคล้าราชภัฏนะคล้าราชภัฏฟอร์มนี้นะพี่อยากขอนำเสนอที่หนึ่งร้อยยี่สิบนะคะคล้าราชภัฏนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทวันก่อนต้นนี้พี่เอาเรียกผิดน้องมีชื่อว่ากระทุงขาวนะคะเป็นไม้ตระกูลดิฟเฟนบาเกียนะกระทุงขาวนะคะลำต้นน้องจะลายนะจะออกแบบลายขาวเลยนะคะใบก็จะ เป็นพื้นแบบนี้นะคะโตขึ้นสวยมากนะคะต้นนี้นะกระทุงขาวเป็นไม้ค่อนข้างหายากนะคะพี่เอาขอนำเสนอที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะกระทุงขาวนะหนึ่งร้อยแปดสิบต้นนี้ก็ฟอร์มใหญ่นะคะฟอร์มใหญ่ใบ ลายทหารเลยนะคะเขียวลายทหารชุดทหารพรานเลยนะคะต้นนี้น้องมีชื่อว่าเศรษฐีภูนทรัพย์นะคะเศรษฐีภูนทรัพย์พี่ฟอร์มนี้นะพี่ขอนำเสนอที่หนึ่งร้อยยี่สิบนะคะเศรษฐีภูนทรัพย์หนึ่งร้อยยี่สิบบาท กอใหญ่ๆล้นกล้องมาอีกแล้วนะคะกอใหญ่ล้นกล้องเลยนะคะต้นนี้น้องมีชื่อว่าเพชรแสงจันทร์นะเพชรแสงจันทร์ฟอร์มนี้พี่ขอนำเสนอที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะเพชรแสงจันทร์หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบค่ะ